เดี๋ยวผมจะ test ปืน 2 แบบนะครับเป็นตัวสไลด์เป็นตัวใหม่นะครับ มียางกลมแล้วก็ยางแบนนะฮะระยะก็ประมาณ 9 เมตรนะครับก็ยิงไปคุยไปเรื่อยๆพี่นะครับ ผมมีตัวสไลด์นะฮะโดยปกติเป็นยางกลมแบบนี้นะครับ10แรงดึงนะฮะเสร็จแล้วเป็นตัวใหม่เป็นยางแบน ยางแบนเป็นแบบหนานะครับ เป็นตัว 2 มิลแล้วก็ 4 แรงดึงนะครับ ในเมืองไทยยังไม่มีนะผมเป็นเจ้าแรกนะครับ แล้วก็รอตัวง่ามนะฮะตัวนี้เป็นตัวอย่างก่อนนะครับ เดี๋ยวมีเข้ามา ช่วงชักตัวนี้ผมทำอยู่ 63มั้งนะครับ น่าจะลงตัวเท่านี้นะฮะแต่จริงแรงมากได้กว่านี้นะตัวยางจะไม่ไหว โอเค ไปดูกันเลยนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวยิงไปคุยไปเรื่อยๆนะครับ ลูกกระสุนเนี่ยมันจะใส่ได้ตั้งแต่8มิลจนไปถึง 14 มิล 16 มิลก็คือลูกแก้วที่เราดีดนะครับ ใส่ได้แต่มันใส่ยากมันยัดยากอะไรต่างๆก็เลยไม่ต้องเอาละ เอาประมาณนี้ ผมตั้งนะฮะเลเซอร์แบบนี้นะพี่ เราต้องตั้งเลเซอร์กับตัวลูกปืนให้มันตรงกันนะครับ ระยะก็อาจจะ 40 เมตร 8 เมตรอย่างเงี้ยนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งตรงเสร็จนะฮะ นะครับ เห็นไหมฮะ มันอยู่ที่เราตั้งนะครับ ยิงไม่ถูกเลยช่างนะ ผมก็เลยถามมาลูกค้า คุณพี่ได้ตั้งเลเซอร์กับตัว หรือว่าตั้งกล้องให้มันตรงกับลูกปืนหรือยังก็บอกไม่ได้ตั้ง ก็ติดตั้งแล้วก็ยิงเลยนะ คือเราจะต้องตั้งนะครับ แบบนี้นะฮะ คุณพี่จะต้องไปตั้งเลเซอร์กับตัวลูกปืนให้มันตรงกันเท่านั้นนะพี่ ตัวนี้เป็นตัวยางกลมนะครับโดยปกตินะครับ เสร็จแล้วไปดูตัว ยางแบนนะครับเป็นตัวใหม่นะครับ ผมมีความมั่นใจมากเรื่องตัวยางแบนถือว่า มาดีเลยพี่นะฮะ เรื่องวิถีเรื่องต่างจะไปมุมเดิมตลอดนะครับ ตัวนี้แววดี สั้นด้วยนะฮะความแรงก็ ทำแรงได้พี่นะฮะ นะครับ ผมจะยิง3เป้า ลูกที่ผมใส่อยู่เป็นลูกเล็กนะครับ ลูก8มิล นะครับ ใส่ง่ายดีใส่ปุ๊บเหน็บ8มิลกับลูกใหญ่นะครับ8มิลกับ12มิลหรือว่าลูก10มิลต่างๆต่างกันเยอะนะครับเวลายิงนะครับเดี๋ยวให้มัน หยุดแป๊บนึงนะ นะครับ8มิลมันจะส่งลูกได้ไกลได้ดีกว่านะครับ ลูกมันจะพุ่งอย่างเช่น เราทำเป็นบ่อปลานะครับบ่อกุ้งต่างๆเราสัก40 60เมตรต่างๆเงี้ยนะฮะยิงไกลๆไล่นกต่างๆที่มันมาก่อกวนเนี่ยไล่สัตว์ต่างๆก็ดีเหมือนกัน ลูกมันจะตกน้อยกว่าเพราะลูกมันเบานะฮะ ลูกมันเล็กมันพิ้วกว่าแล้วกัน ตัวนี้ผมใช้ยางแบนอยู่นะครับ มันง่ายเพราะว่า เราใช้เลเซอร์เนี่ยเลเซอร์กับตัวกล้องมันจะต่างกันไหมนะฮะตัวกล้องเนี่ยมันจะเล็งจากฝั่งเราตัวกล้องมันจะมีไฟ อยู่ที่เลนส์กระจกก็คือเอาไว้เป็นจุดเล็งศูนย์เล็งเท่านั้นแหละเขาเรียกว่าตัวกล้อง red dot นะครับมันก็ยิงดีนะฮะนกมันไม่ตื่นนะครับ ตัวพวกเลเซอร์เนี่ยมันจะเล็งปลายทางเลยพี่ เหมือนผมตั้งให้ตรงอย่างนี้เห็นไหม เราจะยิงจุดไหนเสร็จแล้วเราไม่ต้องอย่างนี้อันนี้ผมแนบคางมันจะนิ่งหน่อยนะฮะบางคนเขาก็ยิงประมาณนี้นะครับเท่านั้นเอง รอมันนิ่งนิดนึงนะฮะ นะครับ ตัวนี้ก็ยิงมะเขือเล่น <laughs> ยิงไปพอคุยไปครับคุณพี่นะครับพอได้คุยกัน แล้วลูกค่อนข้างเล็กด้วยนะครับ ลูกที่ผมใช้อยู่ก็พลิ้วดี8 มิลมันดียังไงบ้างนะครับหนึ่งก็คือยิงได้ไกลกว่านะครับพุ่งได้ไกลกว่านะครับ แล้วก็หาซื้อง่าย หมดจากผมคุณพี่ก็ซื้อตามร้านจักรยานนะครับ ร้านจักรยานร้านอะไหล่มอเตอร์ไซค์ต่างๆก็มีนะครับเป็นพวกลูกปืนไม่แพงนะฮะ รอมันนิ่งแป๊บนึงนะครับ นะครับ อย่างเงี้ยประมาณนี้ ถ้าเราตั้งกล้องตั้งเลเซอร์ให้มันตรงกันนะครับ ก็คือลูกปืนที่มันวิ่งไปนะครับ สมมุติอยู่กับผมใน9เมตรนะครับลูกปืนมันตรง9เมตรมันจะไปพอดีพอดีกับตัวเลเซอร์ที่เราตั้งไว้นะฮะ เสร็จแล้วเราอยากยิงสัก30เมตรคุณพี่ก็ต้อง เอาเลเซอร์เนี่ยข้ามหัวไปอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าเราตั้งไว้แค่นี้ นะฮะ นะครับ ถ้าเราจะยิง 40 เมตรตลอด คุณพี่ก็ต้องไปตั้งเลเซอร์กับลูกปืนให้มันตรงกันนะอยู่ที่ 40 เมตรนะครับเท่านั้นแหละพี่ลูกปืนมันตกตามแล้วก็ไปไล่เลเซอร์มันตกตาม 40 เมตรมันก็จะไปเจอกันพอดีเป๊ะ แต่ว่าข้อเสียคือถ้าเรายิงสัก 10 เมตรลูกปืนมันก็จะข้ามหัวนะครับแค่นั้นแหละ นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวยางแบนนะครับ ตัวยางแบนเนี่ย เป็นขนาด 2 มิลนะครับ แล้วก็ช่วงชักผมทำอยู่ที่ 63 นะครับเดิมทีผมทำอยู่ 75 นะครับ ตัว 75 เสร็จแล้วมันหนีบไม่อยู่นะผมก็เลยไปใส่ด้านในนะครับ ปรากฏว่าหนีบอยู่แล้วนะแต่ว่ายางมันแข็งมากพี่ลองไปดูเอาแล้วกันผมยังอยู่ที่ระหว่างทำอยู่ สวยดีตัวนี้ยางแบนนะครับ ในเมืองไทยยังไม่มีนะครับ มันมีแต่เป็นง่ามตัวธรรมดาที่เราทำกันง่ายๆง่ามตัวนี้มันจะเป็นง่ามสแตนเลสแข็งแรงนะครับ ไม่หักแรงต่างทำ safe กันลั่นด้วยนะฮะเสร็จแล้วใช้ยางใหญ่ครับพี่ยางขนาด4เซนนะครับ หนาด้วยนะครับเป็นไม่ใช่เป็นบางเหมือนในตัว1มิลนะอันนี้หนา2มิลแล้วหนาด้วยนะฮะ ข้างละ2เส้น2เส้นอะไรมีนะครับพี่อะไรมีกับผมนะครับ ผมสั่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแค่ตอนนี้รอง่าม ตัวนี้เอาเป็นตัวอย่างไปก่อนนะเอาเลยมายิงคุยกันดูนะครับแต่ราคาจะสูงกว่าตัวกลม สวยดีลงตัวดี นะฮะ แวะมาดูตัวนี้ก่อนว่าเป็นไงบ้าง ยิงไปคุยกันไปนะ โอเคเดี๋ยวให้มันเกลี้ยวๆหน่อย <laughs> มันจะได้ เหลือน้อยลงหน่อยโอเคนะฮะยิงพอได้คุยกันเอ้า ออกไปซะละ ค้างไว้ก่อน นะครับ เออไว้ตรงกลางก่อนแป๊บนึงนะฮะ อยู่ไหม ไม่อยู่แล้วกัน โอเคประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูตัวอีกตัวหนึ่งนะครับราคาผมอยู่ประมาณ1,500ครับตัวปืนตัวหนึ่ง ตัวสไลด์นะครับ ราคาโปรก็คือ ตัวขายดีสุดก็คือตัวนี้แหละ ตัวไม้ประดู่นะครับ พนักงานเราค่อนข้างที่จะละเอียดมากนะครับตัวเรื่องรางเหล็กกลมๆนะครับขอบมันจะมนนะพี่มันไม่เป็นสันเหมือนกับตัวยี่ห้อทั่วๆไปนะโดยส่วนมากมันเหยียบไม่ไปพี่มันมีปัญหาเรื่องขอบมันสันมันกลมหนึ่ง นิ้วเหมือนกันนะตัว <laughs> มันไม่เหมือนกันนี่แหละข้อเสียมัน นะฮะ แบบนี้เราก็ไปตั้งเอานะครับ เรื่องวิถีเรื่องความแม่นนะครับ ผมยกให้นะครับเรื่องความแม่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ อยู่ที่คุณลูกค้านะครับ อยู่ที่มือเราด้วยนะครับ ว่าเราจะ มือนิ่งไหมตรงไหมนะฮะ ยิงไปยิงมายิงไม่เข้านะครับ คุณพี่ก็ต้องไปดูเรื่อง ตัวไกปืนนะมันคลอนไหม ตัวขากล้องนะครับ มันแน่นไหมมันกึกกักกึกกักแรงต่างนะครับ ถ้ามันเคลื่อนได้แรงต่างเลเซอร์มันก็จะเพี้ยนตามมันก็ตั้งไม่แม่นนะครับเนี่ยดีอย่างก็คือเราก็ยิงแบบนี้ก็ได้ไหมฮะ นะ เราไม่ต้องหลับตาข้างหนึ่งนะครับ ก็คือเราก็เอาเลเซอร์จี้ยิงไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องง่ายขึ้นนะครับ ปืนสไลด์นะฮะ นัดนี้น่าจะเข้ากลางนะครับ โอเค ใส่ปุ๊บแล้วก็ใช้เท้าเหยียบนะครับ เลเซอร์ชาร์จได้นะฮะมีแสงเขียวชาร์จได้ นะครับ เลเซอร์ชาร์จได้ ยางอะไรนะครับ หมดแล้วก็สั่งที่ผมนะครับ จะสั่งใน ลาซาด้าทั่วไปมันก็มีนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นคนละยี่ห้อกัน สั่งกับผมเลยส่วนยางแบนไม่มีที่อื่นนะครับ มีที่ผมเจ้านี้เจ้าแรกนะฮะ นำเข้ามาค่อนข้างเยอะอยู่นะครับเต็มเลยตัวยาง นี่เป็นตัวยางแบนนะครับที่เห็น โอเคเดี๋ยวมันเหลือนิดนึง <laughs> เอาตัวเลเซอร์ตัวนี้ยิงเล่นกันตัวสั้นนะ เลเซอร์แสงเขียวนะครับ เป็นพวกงานหนูเป็นพวกงานกระรอกอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่ตื่นนะครับ ตัดอย่างนั้นก็จะไม่ตื่นไม่รู้เหมือนกันก็มองไม่เห็นบ้างไม่รู้ไงก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าจะเป็นนกอะไรต่างๆมันจะตื่น แต่กลางคืนยิงได้นะครับ ไม่ได้ก็คือเรื่องกลางวันมันจะตื่นนะครับมีตกใจหน่อยก็จะต้องไวๆหน่อย ก็ลองไปดูเอาแต่มันก็สนุกสบายดีนะฮะ เหยียบปุ๊บยิงนะครับ เดี๋ยวลองลูกแก้วแป๊บนึงนะลูกแก้วน่าจะใหญ่กว่านี้หน่อย ตอนนี้ผมสลับใช้ลูกแก้วนะครับ ตัวนี้เป็นลูกแก้ว12 มิล นะครับ ลองดูจะเป็นไงบ้าง นะครับ ดังก็ต่างกันหน่อยนะครับ เพราะว่าลูกมันใหญ่นะครับ แล้วก็มวลก็ใหญ่กว่า เอาไว้น่าเล่นพี่น่าเล่นมากน่าสะสมมากครับ ตัวใหม่เดี๋ยวสักน่าจะประมาณ 4-5 วันมาถึงนะตัวงามแบนนะครับ ราคาจะสูงกว่า นะครับ ราคาจะสูงกว่า ต้นทุนเรื่องยางก็สูงกว่าเรื่องง่ามก็ต่างกันนะครับ แต่ก็จะหามาให้นะครับ ถ้ามันยังสูงกว่าแล้วก็ใช้ตัวยางกลมสไลด์นี่ก็ยังถือว่าทันสมัยอยู่นะครับเหยียบ นะครับ โอเค มันเหลือเล็กแล้วนะฮะเดี๋ยวพามาดูด้านนี้ ร้อนเหมือนกัน โอ เคเป้าก็ประมาณนี้นะครับพี่ ส่วนตัว ที่ผมยิงเมื่อกี้นะครับ เป็นตัวนี้ผมใช้เป็นไม้ เป็นไม้มะเกลือนะครับ เป็นไม้มะเกลือ ประมาณนี้ มะเกลือคำคอร่องนิ้วแล้วก็ติดด้วยเลเซอร์ไกปืนสแตนเลสนะเกรดดีสุดแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงเช้าผมทำอยู่ประมาณ60กว่า นะครับกำลังทดลองอยู่นะฮะเดี๋ยวสักลองง่ามมาใหม่เดี๋ยวผมจะทำ ผมใช้ตัวง่ามยางแบนนะครับ ตัวง่ามใช้ตัวเดียวกันนะครับ ก็ยังใช้กันตัวเดียวกันอยู่ตัวใหม่ยังไม่มาไม่ถึงนะอันนี้ก็เลยเอาไปยิงมาคุยเล่นดู เผื่อ FC เหงานะอยากได้ดูอะไรใหม่ๆก็จะเป็นตัวนี้นะครับส่วนยางผมสั่งเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือตัวเรื่องยางแบนนะ อันนี้สั่งมาเป็นตัวอย่าง100ชุดนะครับ ค่อนข้างที่เยอะอยู่ เดี๋ยวก็มาที่ไม่ยากครับเพียงแค่ว่ามันเดี๋ยวลูกค้าตอบรับดีก็ยังไงก็เดี๋ยวเอาเข้ามา ราคายังไม่ออกนะครับแต่ว่าจะแพงกว่านะครับ ส่วนนะฮะรอไม่ไหวเล่นตัวนี้ไปเลยนะครับ ตัวสไลด์ปกติก็แม่นนะครับ ดูยังไม่ออกว่าตัวไหนจะแม่นกว่า ความแรงอยู่ที่เราตึงยาง ตัวนี้นะครับ ตัวปืนผมโปรเหลือ1,500ไกปืนสแตนเลสนะครับเกรดดีสุดช่วงท้ายอยู่ที่75เซนนะน้ำหนัก2กิโลกรัมมียางแบบนี้ให้2ชุด ง่ามทำ safe กันลั่น มียางปิดด้านหน้าลองตัวดีขายดีสุดนี่เป็นตัวนี้นะฮะ โปร1,500ยางแบนเอาไว้ก่อนนะครับ มีลูกกระสุนมีอะไรอุปกรณ์แถมให้ครบหมด อันนี้ขึ้นในมือ เนี่ยประมาณนี้ ครับ ไปดู จะเอาไมค์แป๊บหนึ่งนะฮะ จะดังไหม ประมาณนี้นะครับ สั่งปุ๊บส่งได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว ช่วงชัก75เซนติเมตรตัวท็อปตัวไม้มะเกลือมะเกลือผมทำอยู่ 1,700นะครับ ตัวไม้ประดู่อยู่ที่1,500อันนี้เป็นตัวทรงมือสอดนะครับ อันนี้ก็ทำใหม่ๆนะพี่ทำวันสองวันนี้นะครับส่วนชุดเดิมก็ส่งไปเรื่อยนะครับ ประมาณนี้ ข้อดีก็คือสั่งปุ๊บแล้วส่งเลยครับ สินค้ามีเลยคุณพี่ไม่ต้องรอการผลิตนะครับ บางที่สั่งไปปุ๊บแล้วก็ต้องรอหน่อยอะไรต่างๆนะก็จะ มันนานเกินนะครับผมมีบริการปลายทางนะครับ อันนี้เรื่องพันท้าย ตัวนี้เป็นไม้ ตัวนี้เป็นไม้มะเกลือนะครับกำลังประกอบอยู่นะครับ ผมมีไม้มะเกลือค่อนข้างที่จะเยอะ กำลังประกอบอยู่ชุดนี้ เล่นอยู่คนเดียวนี่ประมาณนี้ โอเค ฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่นะฮะฝากกดแชร์ด้วยเด้อพี่ ผมโปร1,500แล้วก็มี ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรื่องเบอร์โทรผมดูแป๊บหนึ่ง วางไมค์ลงก่อนมีไม่เบอร์โทร ไม่ได้เตรียมพร้อมเลยพี่ว่าอยากยิงก็ยิงนะครับ ยิงไปคุยไปโอเคเบอร์นี้แล้วกัน 0650979599 นะครับหรือว่า 0925241718 ทักไลน์เลยนะได้ทั้ง2เบอร์นะครับ ถ้าทักไม่ติดเอาเบอร์ล่างนะครับ ประมาณนี้ นะครับคลิปนี้ก็ถือว่ายิงเล่นๆยิงขำไปยางแบนราคายังไม่ออกนะครับ แต่ว่าน่าจะแพงกว่า ไม่เกิน500นะครับ ไม่เกิน อาจจะวิ่งอยู่ประมาณสัก300 400ประมาณนี้ น่าจะแพงกว่าเพราะต้นทุนก็สูงกว่า แต่ยังไม่เสร็จ ตัวนี้เป็นตัวขึ้นด้วยมือยางแบนใหญ่นะครับ8เส้นนะในเมืองไทยก็ไม่มีผมก็ทำไปเรื่อยยางแบน รอหน่อยยางกลมนะครับโปรเหลือ1,500ถูกที่สุดแล้วนะครับ ที่สำคัญสั่งปุ๊บเราส่งเลยนะครับ โอเค ผมล่ำลานะพี่ขอบพระคุณครับ